อาจารย์ต้องดูโหงวเฮ้งที่หน้าด้วย เพราะปากพี่แกหนาแสดงว่าเขาพูดเยอะ
<laughs>
พอดีมันมีเลขขึ้นของลูกชายด้วยไงครับ
เหรออ๋อได้ได้เดี๋ยวดูดูดูอันนั้นมันเลขห้าอ๋อ
ได้ค่ะเด็กหญิงห่วงอย่าออกจากที่นั่นบ่อยนะคะ
สามยี่สี่โอเค
เลขห้าค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวมันมีใครเอ้ยไม่ในนี้ไม่มีใครหนุ่มๆอีกนะเดี๋ยวเราจะได้ขยับเขียนอันนั้นนะเดี๋ยวไม่เป็นไร
อ้าวพระอาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ไม่ไม่
ไม่อาจารย์หนุ่มคนเดียวไง
ไม่ที่นี่อายุสิบแปดหมดเลยพระอาจารย์
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่เรียนแน่นะ
โอเคเอ้าเมื่อกี้ก็เมื่อกี้สามหกเก้าใช่ไหม
หนึ่งเก้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็สามหกเก้านี่ก็สามเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าอ่านี่มันก็คล้ายๆกันเนี่ยเออเออถ้าคล้ายกันเราก็จะคุยคุยไม่นี่เท่าไหร่อ่านี่ก็เหมือนกันแสดงว่าวิญญาณเดียวกันหลวงปู่หลวงพ่อมาเหมือนกันแต่แต่สังเกตไหมเมื่อกี้สองเจ็ดเก้านี่อยู่ข้างไหน
มาไหมคะ
อยู่ข้างอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้อยู่ข้างบน ต่างกันไหมสองเจ็ดเก้าความคิดกับทางการกระทำข้างบนเนี่ยใครเหนื่อยกว่าใครเนี่ย ระหว่างอันนั้นอ่ะ อันนั้นอันนั้นยังไม่อยู่วัดอันนั้นคิดจะอยู่วัด อันนั้นอ่ะคุณหลินคุณหลินยังไม่ได้อยู่วัดใช่ไหม
ข้างบนเหนื่อยกว่ามั้ง
เพราะว่าคุณหลินเนี่ยเป็นความคิดใจอยากจะเข้าอยู่วัดอยากจะไปวัดลำเปิงอยากจะวัดหลวงพ่อทองอยาก
บ่ได้ไป
ใจอยากอยู่ใจที่อยู่ที่วัดแต่กายเนี่ยกับของอันเนี้ยมันมันมันตกด้านด้านด้านบวกไงอันเนี้ยสองเจ็ดเก้าอยู่ด้านบวกเลยก็ต้องอยู่วัด ของเราเนี่ยใจอยากจะไปวัดน่าดูแต่กายมัน มันไม่ไป
แต่ก็แวบๆไปบ้างค่ะ
แวบๆไปบ้างถูกแล้วเนี่ยมันจะคิดว่ามีเวลามีวันพระวันโกนวันสำคัญสำคัญอาจจะไปอย่างเงี้ยนะอืมโอเคอันนี้ก็เหมือนกันสามเก้าสาม
ตัวอยู่วัดใจอยู่นอก
อะไรบ้างเราจะมาดูเลขอะไร อ่ะใครมีเลขหนึ่งเด็กๆบ้างเห็นไหมเพราะว่าเห็นไหมอันนี้สามเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งมาตรงนี้ก็เป็นอะไรนะสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเห็นไหมเลขหนึ่งแสดงว่าคุณหลินเนี่ยใครที่เลขหนึ่งเยอะๆเนี่ยแสดงว่าอย่างของของคุณอะไรนะอันนั้นหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ่าอยู่ตรงนี้ ดูสิแสดงว่าคนที่มีหนึ่งเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเพราะอะไรบางทีเลขสองมันเยอะตรงข้ามกับของคุณคุณอะไรนะ คุณอ่าคุณกุ้งคุณกุ้งมันหนึ่งเมื่อกี้หนึ่งเยอะใช่ไหมอันนี้กลายเป็นเลขสองเยอะ เลขสองเยอะมันตอนมาการกระทำเนี่ยมันมันต้องเป็นหนึ่งคือว่าต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมาแต่เด็กๆอ่ะ เป็นไหมคุณหลินเป็นไหม พึ่งตัวเองบางทีเราจะอาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยใครไม่ได้เลย เออต้องอาศัยตัวเองตลอดเลยภาษิตไทยภาษิตแล้วก็ว่าอัตตาหิอะไรนะ
อัตโนนาโถ
ต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะเราจะอาศัยคนไม่ได้เหมือนกัน อย่างกับของคุณทูลเห็นไหมอันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งต่อไปเนี่ยเราอย่าไปหวังใครมากนะหวังลูกก็ไม่เคยได้หวังเมียก็ไม่ได้หวังคนนั้นก็ไม่ได้เราต้องพยายามฝึกเป็นตัวของตัวเองฝึกด้วยลำลำแข้งของตัวเองยืนด้วยตัวเองอ่าแต่ถ้าอันนั้นอะอะไรนะของส่วนของคุณกุ้งนี่เป็นอะไรนะสองศูนย์สองใช่ไหมอันนั้นก็คือว่า ยังคิดจะอาศัยคนอื่นตลอดเลยจนแก่จนเฒ่านั่นอยากจะหาที่พิงอยากจะหาที่แบบว่าเอ่อพึ่งอาศัย พึ่งอาศัยหลวงพ่อไม่พอตอนนี้หลวงพ่อไม่อยู่เราจะอาศัยใครบางทีมันต้องจัดทีมจัดอะไร ถ้าเลขสองนี่จะชอบอาศัยคนอื่นเลขหนึ่งเนี่ยไม่อาศัยคนอื่น โอเคเลขหนึ่งอันนี้ของคุณของคุณหลินเนี่ย ทางนี้หนึ่งมีไหมไม่มีละ ไม่มีแสดงว่าเลขหนึ่งนี่เป็นไงบ้างเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าสุดท้ายเป็นอะไรนะชอบศิลปะหรือว่ามีเซนส์มีอะไรปุ๊บแสดงพวกนี้มีหมดละครบละแต่ถ้าไม่ไม่ไม่มีเนี่ยแสดงว่าเราผ่านแล้วเลขหนึ่งผ่านแล้วใช่ไหมเราจะมีจุดยืนเป็นของตัวเองใช่ไหมเป็นอะไรของตัวเองเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำผู้นำผู้ใหญ่บ้านนายกอบจอบตอะไรไม่รู้เป็นถึงหรือเปล่าหรือว่านายกครอบครัวหรือว่าผู้นำครอบครัว
คนทำครอบครัวเพราะตอนนี้เหลือหลินคนเดียวค่ะ
ฮะ หรือหนิงคนเดียวโอ้แสดงว่าถูกแล้ว
ใช่แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยค่ะ
ฮะถ้าอยู่คนเดียวนี่ถูกแล้วเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยบ้านปลายชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยยอบชอบอยู่คนเดียวเพราะว่าอยู่หลายคนมันมีปัญหาแล้วเดี๋ยวจะมาเจอเนี่ยรหัสสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมีคนหนึ่งนะจะมารู้จักเนี่ยเป็นผู้หญิง อะไรนะเขาอยู่กันอยู่กันเป็นกลุ่มๆเนี่ยมีปัญหากับทุกคนเลยเพราะว่าเขาเลขหนึ่งมันแข็งอ่ะไม่ยอมคนอ่ะไม่งอ คนอื่นไม่ทำตามแกป๊บนี่แกก็จุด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 เลยอ่าก็เหมือนกันเนี่ยคุณหนิงนี่ก็อยู่คนเดียวเนี่ยสบายดีไม่ปวดหัว
ผ่านมาแล้วค่ะผ่านมาแล้วค่ะไม่อยากไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว
ผ่านมาแล้วใช่ไหม ไม่อยากอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> ผ่านมาผ่านมา
โอเค อ่าเจ็ดสามศูนย์สามเลขสามเป็นไงบ้างเรามาดูสิสามเห็นไหมสามหนึ่งสี่เลขสามตรงนี้ไม่มีมาเลยเห็นไหมสามสามสามไม่มีมาเลยตรงนี้ก็ไม่มีเลยอ๋อมีสิอันนี้สามอยู่ตรงนี้อยู่แสดงว่าเลขสามนี่ยังพูดไม่ไม่อันนี้เท่าไหร่นะอ่าบางครั้งเนี่ยยังพูดตรงไปตรงมาพูดขวานผ่าซากอ่าพูดแบบว่าไม่ค่อยเกรงใจใครอ่ะมีปากคิดยังไงปากก็พูดอย่างนั้นใจปากกับใจนี่มันตรงกันเลยนะไม่เบี้ยวไปนี่อ่าบางคนนี่ปากพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ใจไปอีกแบบหนึ่งของเรานี่ตรงไปตรงมาเลยอ่าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สวยก็คือสวยไม่หล่อก็คือไม่หล่ออ่าเราจะมีอะไรเราก็ปุ่มปุ่มออกมาเลยแต่มาก็เหมือนกันเมื่อก่อนแต่มาจะเริ่มเริ่มไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยชอบพูดตรงๆแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้ขี้เกียจพูดตรงแล้วเพราะพูดตรงไม่ใช่ขี้เกียจพูดตรงเมื่อก่อนจะพูดอะไรอ้อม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 ไปอ้อมมาวันนี้อ้อมอ้อมมันไม่มีเวลาแล้วบางทีเราอะไรนะก็ต้องพูดตรงๆแล้วอ่าเมื่อเช้าเหมือนกันวันนี้อาจารย์อาจารย์ทำไมพูดแรงนะดูพูดตรงเนี่ยมันไม่แรงไม่ได้นะอ่าโดยเฉพาะเราเห็นไหมสมัยพุทธกาลพระเจ้าเนี่ยว่าโหบางคนก็อยากจะเป็นอะไรนะอุปถากหลวงพ่อพุทธเจ้าหรือว่าพระอานนท์นะเนี่ยพระเจ้า คนอื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ด่านะแต่พระอานนท์เนี่ยพระเจ้าทั้งด่าทั้งตีเราจะไม่ทำท่านอย่างอะไรนะโดยจะกับคนปั้นหม้อต้องทนุถนอมทั้งอะไรยิ่งคนยังไกลพระพุทธเจ้าเนี่ยพระเจ้าทั้งด่าทั้งด่าอะไรแรงๆเลยอ่ะมันถึงจะสะเทือนอะไรนะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอ่ะบางทีเนี่ยนะ อะไรนะอ่าอะไรเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เลขสามค่ะ
เลขสามใช่เลขสามกับเลขเจ็ดพวกเนี้ยนะอ่าเนี่ยโดยเฉพาะวัยวัยตอนนี้ก็เหมือนกันเราเป็น
ศูนย์สาม
มันมันคือวัคซีนเดี๋ยวต่อไปก็ดีเองค่ะแม่น้อง
คนคนที่ว่าคุยพูดอะไรปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยอันนี้ละไม่ค่อยอ้อมๆเวลาไม่พอละ
ไม่รักษาน้ำใจ
อ่าไม่รักษาน้ำใจเพียงเพียงเพียงไปเลยนะผ่าซากไปเลยไหมผ่าก็ผ่าไปเลยแตกวงเลยพอพูดปุ๊บนี่แหละบางที บางทีเหนื่อยเรื่องเลขสามนี่นะบางทีเลขเจ็ดด้วยเลยมาเจอเลขเจ็ดเนี่ย
ไม่ใช่ขาบ้านเรามี
อ่ามีแล้วก็พูดตรงๆเลยอ่ะ
ขาบ้านเรามีเราเลยไม่ซื้อมา
แตกหักก็แตกหักจบก็จบกันเลยไม่ต้องไป
ตะไคร้บ้านเรามีเราไม่ต้องซื้อถ้าเราซื้อทุกอย่าง
มารักษาน้ำใจอะไรกันเนี่ยอ่าเนี่ยนะ
แม่น้องรู้ไหมพอตัวตัวพระอาจารย์ไม่ได้กำไรเลยนะ
โอเค อ่ะมาดูอีกอ่าเลขเจ็ดโอ้เลขเจ็ดมีเยอะมากเลยเห็นไหม
ค่าอาหารน่ะแม่ชีก็นั่นไปจนถึงจะรู้ ขนาดแค่เนี้ยหมดไป
เจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดอ่าอันนี้ก็เจ็ดแล้วทำไมเจ็ดมันมาโผล่มาตรงนี้
เท่าไหร่ สามพันอะ แค่ยังไม่หมด
อ่าต่างกับของคุณกุ้งคุณกุ้งไม่มีเลขเจ็ดโผล่มาละใช่ไหมแต่เนี่ย
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าน้องไม่ได้เพราะว่าน้องไม่ได้ไม่
โอ้เจ็ดพามาเยอะ อนาคตก็มีเลขเจ็ดแล้วอันนี้นะวัยสี่สิบเอ็ดก็ต้องมีมีเลขเจ็ดอีกอ่าทำไมทำไมเลขเจ็ดอ่าลองลองนะว่าคนที่มีเจ็ดโผล่มาบ่อยๆบ่อยๆ
ไม่ ไม่ได้อันนี้นะต้องโปตี้เป็นคนเก็บ ถ้าน้องไม่ได้ ไม่ดีแล้วของเรามีเอาเข้ามาเลยแม่น้อง
อย่างกับของคุณลุงเนี่ยไหม อ่าคุณลุงอ่ะนะเรียกคุณลุงแก่ๆไป อ่าคุณคุณอาจารย์เบสิก
คุณพี่คุณพี่หนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ดเห็นไหมอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ก็เห็นทุกคนมันเหมือนกันหมดเลยหนึ่งเก้า
อ่า อ่าบางคนก็ถ้ามันมีอะไรนะอ่าที่นี่
ไม่จริงหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดทำไมเขาเป็นหนึ่งเก้าเจ็ด
ซื้ออะไร
หนึ่งหกเจ็ดหรือว่าอะไรเนี่ยอ่า
เออ
แสดงว่าถ้ามีเลขเจ็ดเนี่ยแสดงว่าตอนตอนที่เราวัยรุ่นตอนที่วัยเด็กวัยเนี่ยเราไม่ชอบเรียนหนังสือ
คนข้างหน้าเหมือนกันหมดเลย
ข้าวกล่องมันมีประเด็นอยู่เมื่อก่อนก็คือจัดข้าวกล่องนั่นแหละค่ะ
โอกาสพ่อแม่จะส่งเราเรียนจบปตรีปโทเอก เราไม่ชอบไม่ชอบเรียนไม่ชอบศึกษาขี้เกียจเรียนโดดเรียนหนีเรียน
มันไม่พอกัน มันไม่พอกันแล้วก็มันเป็นอาหารเจ
สุดท้าย
คนน้อย
พอมาอายุสี่สิบเอ็ดปั๊บต้อง
เหมือนกัน
มาเรียนเลย
อะไรนะ ต้อง
แม่น้อง
ต้องมาเรียนในห้อง
ทุกที่มีขาดมีเกินเราไม่ต้องซีเรียส
ห้องเรียน ห้องเรียนนี่มหาลัยเนี่ยไม่ใช่เข้ามหาลัยมชมขมอนะ
อย่าไปสนใจคำพูด
ไปเข้ามหาลัยอะไรคือว่า
กัน เพราะมันอยู่กันเยอะ
มหาลัยชีวิตเออ
มหาลัยใต้ต้นไม้
มันถ้าสนใจคำพูดกันมันจะเครียดแล้วมันทะเลาะกัน
ต่อไปต่อไปเราตั้งชื่อใหม่ไม่ไม่เอาไม่เอาม
ใต้กอไผ่
ชนะ
ถละเอามอะไรมหาลัยชีวิตนี่จะอะไร
แต่ถามว่าพระอาจารย์น่ะ พูดพูดแบบพูดย้ำๆอ่ะ
มมมันก็จะมอะไร
เขาไม่ได้
ม
ชีวิตมอชอย
คิดอะไร แต่คนฟังมันคิดเห็นไหม
มชีวิตมาโชนะจ๊ะนะ
มทช
ถ้าเราไม่สนใจ
นะมตช
มหาวิทยา
เขา
มหาลัยชีวิตเขามีเขามีแล้วฮะ
มหาชีวิตถนอม
มีไหมมหาลัยชีวิตมีใช่ไหม
เขามีแล้วคนอื่นตั้งไปแล้ว
เพราะว่ามันมันมีอะไรมากกว่านั้นอยู่แล้วไงแม่น้อง
ตั้งไปแล้วเอองั้นเราไม่ได้เรียนแล้วแล้วเรางั้นเรามถไปก่อนตอนนี้
ก็พอมาโดนสะกิดนิดนึงมันก็ไปแล้ว
ไม่ต้องไปจดทะเบียนรถจดลิขสิทธิ์อะไร
ถามถามนักเรียนเลยหนูโดนเยอะ
อ่ะ เลขเจ็ดเนี่ยคือว่าเหมือนกันเมื่อก่อนเรียนอะไรปุ๊บเนี่ยเจอหนังสือง่วงนอนละอยากหลับละอ่านหนังสือไปเรียนเบื่อละใช่ไหมเบื่อนะเพราะว่าทำไมคนที่มีเลขเจ็ดเลขเจ็ดในมาเนี่ยแสดงว่า
เดินเข้ามาหนูก็โดน
อดีตชาติเนี่ยอ่านหนังสืออ่านตำราอ่านพระไตรปิฎกศึกษาอะไรเยอะแยะมากแล้ว
ทำเถอะค่ะแม่น้อง ทำได้ก็เราทำ
แต่เลยนะมาชาตินี้เกิดมาคุณต้องมานั่งอ่าน
ทีนี้มันต้องทำใบประกาศ
เจออีก
ทำเอกสารให้นักเรียน
มานั่งเรียนมันเลยเบื่อเลย มันเลย
เยอะ
เรารู้ว่าทำไม
รู้คือรู้
เมื่อก่อน
เราถึงเบื่อ
คือรู้
แจ็
การเรียน
แล้วเบื่อหรือว่า
คมาทำแล้วน้อง
เบื่อตำรา
ยังไม่รู้แล้วเบื่อ
ดูทีนี้น้องน้องไม่เหนื่อย
เบื่อทฤษฎีไอ้พวกเนี้ยพอวัยตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย
น้องแจ็คมันอยู่
มันเหลือภาคเลยนะคือว่าภาคปฏิบัติ ภาคที่ว่า ลงมือทำเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมถ้าเราลงมือทำปุ๊บเราจะเข้าใจเห็นทันทีเลยแต่ถ้าเรามัวแต่ไป
สิบโมงแล้วเดี๋ยวให้พักแล้ว
อะไรนะเอาข้อมูลเอาศึกษาเอาตำราเอาทฤษฎีไม่จบกันสักทีโน่นน่ะจนจะจบก็โน่นน่ะ หัวเฒ่าหัวแก่หัวงอกนั่นแหละอ่าเมื่อไหร่เราค้นเจอสัจธรรมปุ๊บโอ้โหเราอุตส่าห์ไปหาสำนักพ่อครูดาวสำนักอาจารย์ศรีไพรสำนักอาจารย์แม่พ่องพันธ์สำนักนนท์อาจารย์ถนอมสำนักนี่ไปหมดที่ไหนได้สุดยอดเขาที่กังฟูสอนยอดมันอยู่ในตัวเราหมดเลยเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเลยมันมันมันเราไปเรียนมาตั้งเยอะเราต้องเข้าใจถึงแก่นแท้ของเราอะไรตรงนั้นเข้าใจไหมเลขเจ็ดนี่ใกล้แล้วอันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วมาจบตรงไหนจบตรงมอถอเนี่ยแหละนะเลขเจ็ดพอหลังสี่หกสิบไปนี่ไม่ต้องไปเรียนนะอ่าเข้าใจไหมโอเคเลขเจ็ดโอเคเรามาดูอีกเลขไหนอีก
เลขแปด
เลขอ่าเราดูเลขสี่ก่อนเลขสี่นี่เป็นไงมีไหมไม่มีละนะถ้าเลขสี่ไม่มีแสดงว่าของของอะไรนะของคุณหลินนี่เป็นคนที่ตั้งแต่เนี่ยยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยเป็นคนมีความรับผิดชอบไม่ว่ารับผิดชอบในครอบครัวรับผิดชอบกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อคนอื่นคนอื่นช่วยเราเวลาเราเดือดร้อนตอนนี้เขาเดือดร้อนเราก็ช่วยเขาคือว่าเป็นคนที่แบบว่าไงนะอ่าออกกนงออกกนไนหรือว่าจัดการอ่าเอาจริงเอาจังอะไรเนี่ยมีหมดละเห็นไหมแต่ตอนนี้มันไม่มีอ่าเป็นคนมีความมั่นใจสูงไม่สูง
สองหกแปด
เราดูเลขหนึ่งนี่สูงสิสูงมากๆเลยนะเออไม่ธรรมดานะ เลขหนึ่งนี่มั่นใจสูงเออไอ้ถ้ามันตอนวัยสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจแต่พอหลัง
อันนี้วัยอะไรมองไม่เห็น ส
อะไรคะ
ยี่สิบเอ็ดไปปุ๊บมีความทำอะไรมั่นใจละมีเป็นตัวของตัวเองมีหลักเป็นของตัวเองมีอะไรตัวเองใช่ไหม
วแล้วก็สี่สิบเอ็ด นั่นวัยอะไร มอง วัยรุ่นกับวัยไหน วัยคน
อ๋
เออนี่แหละนะ
อช่วง
วัย
อ่ะต่อไปอ่าสี่พอละ
เจ็ดสิบเอ็ดถึงหกสิบ
อ๋อ
สาม
มันเป็นช่วงสี่หกถึงหก
เอ่อเมื่อกี้พูดไปแล้วนะสามนะเอ่อเลขอะไร
อันนี้มันช่วงวัยทำงานค่ะ
เลขเก้าโอเคผ่านไปละ
สองหกแปด
วัย
อ่ะ
นี่วัย
ทำงาน
เลขแปดเลขแปดเห็นไหม
ทำงานเนี่ย
ช่วงวัยรุ่นวัยทำงานกลางคน
สองแปดสองหกแปดทำไมมันเลขแปดมันโผล่มา เห็นไหมเพราะว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหกหนึ่งสองมันแปดเขาไม่มี อ่าแปดนี่ไม่มีนี่คือว่าที่ว่าว่าเอ๊ะ
ทำไมแล้วก็อยู่ดีๆก็พบ
ทำไมเนี่ยสี่แปดหรือว่าอะไรเนี่ยเราแปดเราหายเราไม่มีแปดทำไงเราต้องเอาตัวเลขอะไรนะอ่าเลขเก้าโอนมาเลขศูนย์โอนมาอ่าเนี่ยไม่ต้องถึงเวลาโอนเพราะว่าเลขแปดเนี่ยมันออกมาละสองหกแปดสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วหกแปดเนี่ยคือว่าเราต้องมาเลยนะฝึกฝนมีโอกาสโอ้โหรีบสมัครเลย ไปเจออะไรที่อาจารย์กล้วยเขาว่าเฮ้ยคุณต้องไปเรียนจากกระดูกอีกคุณต้องไปเรียนนั่นอีกเรียนหน้าชีวิตอีกอ๋อเอาไงดีเอาไงดีจะสุดท้ายจะเรียนไงนี่แหละคือว่ามีโอกาสปุ๊บรีบอะไรนะ
คว้า
จัดสรรเวลารีบคว้าเลยรีบมาเลยตัดสินใจมาเลยคือว่ามีโอกาสรีบคว้าแล้วเริ่มมีแล้วพอโอกาสก็เริ่มจัดเวลาแล้วเริ่มบริหารจัดการแล้วเลขแปดเนี่ยสองหกแปดเนี่ยไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ของของของคุณกุ้งนี่ห้ากับสี่ใช่ไหมห้ากับสี่มันตรงข้ามกันอ่าเลขหกมันจะมาปรับอ่าให้ห้ากับสี่กันอันนี้เจ็ดกับแปดมันจะความคิดการทำมันจะขัดกันอยู่ดีแล้วก็เลขเก้าเลยนะเลขเก้าเนี่ยจะมาเป็นตัวปรับนะเลขเจ็ดกับเลขแปดให้มัน balance อ่ นะนะเลขแปดมาล้านก็เหมือนกันเลขแปดนี่เนี่ยต้องมองว่าจะทำอะไรเนี่ยหลังสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้จักบริหารวางแผนชีวิตว่าจะทำยังไงตอนนี้เริ่มละอ่าปีนี้ละตั้งเป้าไว้แล้วต้องได้สักอ่าสิบหลักอ่าสิบหลักก็กี่หลักนะจะได้หนึ่งล้านอ่าถึงเรื่อง อ่าอันนี้กี่หลักไม่รู้เลขนะ
หนึ่งสองเจ็ดหลัก
เจ็ดหลักหกหลักอะไรนะนะอ่าปีนี้ตั้งเป้าไว้ละอ่าเราก็ลงมือทำจะทำอะไรจะทำนวดจะทำฝังเข็มจะทำจักกระดูกจะทำอะไรอ่าเปิดร้านเปิดกิจการอะไรก็วางแผนไว้ตั้งเป้าไว้แล้วก็เดือนหนึ่งเราต้องการเท่าไหร่ปีหนึ่งเท่ากันเท่าไหร่แล้วเราต้องการมีบ้านต้องการอะไรคือว่าต้องมีการอะไรนะทำอะไรต้องมีแผนการอ่ามีแล้วปีหน้าหรือว่าเดือนหน้านี้วางแผนอะไรทำยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ทำอะไรต่อไปเนี่ยแสดงว่าเลขแปดเนี่ยเราอ่อนเราต้องไป เตรียมการวางแผนอ่าชีวิตให้ดีๆเลยต้องเรียนรู้เนี่ยเกี่ยวกับเงินการทองเงินเราได้มาแล้วถูกหวยแล้วหรือว่าอะไร วันพรุ่งนี้เออวันพรุ่งนี้ว่าวันนี้เนี่ย
วันนี้ค่ะ
ฮะ
วันนี้แหละค่ะ
วันนี้เลยนะเออเราจะทำยังไงเราวางแผนแล้วเราต้องมีการวางแผนอ่าไม่มีวางแผนในชีวิตเนี่ย
นี่น้องดวง
ไปไม่ถึงเป้าหมายอ่าเพราะเลขหนึ่งเนี่ยมีเป้าหมายแล้วมีการวางแผนปั๊บ
วันนี้วันเนี้ยอืม ถ้าซื้อก็
แล้วลงมือทำปั๊บเดินออกไปเลยรับรอง
จบ แต่อีน้องนั่นไง
สำเร็จอ่านะ
ที่คุณทำให้
โอเคต่อไปเรามาดู
อะไรคะ น้อง
เลขอะไรต่อ
ชมพู่อะ
เลขห้ากับเลขหก
ดวงเขาตกแปด วันนี้
อ่าเลขห้ากับเลขหกเห็นไหม
วันนี้
เลขหกเขามีมาแล้วเห็นไหม
ไม่รู้เขาเสียซื้อเลขอะไร
เลขห้ามีไหม เลขห้ามีเปล่า
อืม
ไม่มี เนี่ยตรงนี้มีสองห้าเจ็ดเห็นไหมเลขห้านี่ก็ไม่จบเหมือนกันแสดงคนเนี้ยนัดคนว่า แปดโมงครึ่งเรียนนะไม่เก้าโมงถึงหนึ่งมาเนี่ยรู้เลยว่าอันเนี้ยเลขห้าไม่ผ่าน ไม่ผ่านคือว่าอะไรนะไม่รับผิดชอบไม่มีสัจจะอ่าสัจจะกับตัวเองสัจจะกับคนอื่นนัดเขาถ้าเรานัดกับวันนี้อย่างน้อยเนี่ยเลทห้านาทีเลทสิบนาทีตลอดเลยเพราะว่าเลขห้าเขาไม่มีมาเขาไม่รู้เวลาอ๋อลืมไปเลทไปรถติดว่าอะไรไม่เผื่อไว้อะไรเนี่ยเป็นไม่เป็นไหมเราสามารถไปไปที่ไหนเราจะเลทตลอดนะ
ใช่ <laughs> บางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะอาจารย์
นี่แหละเราไปเห็นแต่ถ้าคนคน นะ
บางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจนี่แหละเข้าใจมันไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันไม่ภาษาจีนมันไม่มีสือเจียนกวนเนี่ยพวกไม่มีเลขห้าเนี่ยมันกับว่ามันมีเวลาหรือไม่มีไม่มี
แล้ว ไอตัวบนต้องเป็นบวกใช่ไหม
ไม่อันเนี้ยไม่ไม่ตั้ง
ไม่
ใช่ค่ะ
เวลาไว้หรือว่าอะไรมันมันไม่ค่อย
เตรียม ไม่เตรียมแผน
หลินนะบนก็เป็นบวก
ไม่ค่อยแคร์เวลาแต่ถ้าเป็นคนนี้นะ
ก็จะเป็นลบ
แม่ชีนี่ป๊บนี่เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
เออต้องเป๊ะต้องเนียบเออใช่ไหม
อ่า
เวลานัดใครว่า
แล้วถ้าไปเกิดตี
เออ
ห้ามพลาดเลยว่าอย่างนี้อย่างนี้อ่า
สามมันก็ต้องกลายเป็นอีกวันหนึ่ง
เลทกันเลทนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เล็ดนิดหน่อยใช่ไหมเออเนี่ยนี่แหละเลขห้านี่จะเป็นคนที่มีสัจจะวาจาอ่าก็ว่าอะไรนะกษัตริย์ตัดไม่คืนคำ
ได้แล้ว ตัดแล้วไม่คืนคำ
อืม
อืมพวกนี้ระวังพูดออกไป
เธอสัญญาฉันไว้เธอต้องมาตามสัญญา
เออถ้าพูดอะไรไปปุ๊บสัญญาใครไว้แล้วไม่ทำนี่ปุ๊บ
ที่ซู
เออพอทำแล้วแล้ว
นี่ได้คำเลย
ที่สอง
เลยจบข่าว
อืมอืม
ค่ะ
บ่ได้หันหน้าหมอ
ทะเลาะกันสามคนแล้วแม่
อ่าได้ต่อไปแล้วเราไม่ไม่นัดละไอ้ฮะ
ทะเลาะกัน
พอนัดแล้วเอา
มันไม่ไม่
ที่สอง
เอา
ไม่รักษาวาจาไม่ละ
ใช่
ยืมเงินไปว่าจะคืน
สอง
สรุปแล้วไม่คืนอ่าสรุปอาตมาก็ยังไม่ได้ให้ยืมใครนะ
มารอบมามาอีกรอบไม่ให้แล้ว
แต่ที่สองนี่ทะเลาะหมดเลย
อ่า โอเค โอเคเลขห้าเนี่ยเลขห้าแล้วก็
ทะเลาะทั้งคู่ สงสารคือ
ใครมีเลขห้าบั้นปลายชีวิตบ้างอย่างกับแม่ชีไปไหนละอันนี้ก็
ก็เลยบอกว่า
นู่นนู่นนู่น
ทำยังไงดีอะคะน้อง
คุณคุณตั๊กก็เลขห้า อ่าแล้วอีกหลายคนเนี่ยไหม อ่าเลขห้า
ผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลยปีหน้า
สองสามห้าอ่า เลขห้าบั้นปลายชีวิตนี่
ก็เลยบอกดูว่าโอเคไม่ต้อง
ยังไง
เป็น
เดินทางจนแก่จนเฒ่าจะเดินแบบว่าอีกอันหนึ่งนะเลขสองห้าเจ็ดนี่ความใฝ่ฝันโดยเฉพาะตอนวัยกลางคนเนี่ยอยาก
ไม่เดี๋ยวเขาก็ดีกับการมีนะนะ
ตายแล้วจะเดินทางอยู่เนี่ย
จะ วิ่งรอบโลกเลยอยากจะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกเลยถ้าสองห้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้ไปยังไม่ได้นะโน่นน่ะต้องรอหกสิบไปอ่ะเราจะไป
จ้า
ท่องทุก
รอบรอบโลกเลยใช่ไหมอ่าอ๋อรอบโลกอ่ารอบโลก
เอเชียเลยอ่าหรือว่าอะไรความคิดความฝันเป็นไหม
ใช่อยากเที่ยวค่ะ
ใช่ไหม อยากเที่ยวใช่ไหมเออนี่แหละอยากเที่ยว
ค่ะ ก็เลยไม่อยากทำอะไรให้มันเป็นบล็อกตัวเอง
ใช่
เออถูกแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นเลขสองสี่เนี่ยไอ้เลขสองสี่เนี่ยไม่ไป
ไว้ ฟ้า
ไปเราไป
ไหนละบางทีสองสองสองสามห้าสองอะไรมันเที่ยวมาจนหมดละ
รอบโลก คนเก่งซีเรียส
แต่ถ้ามีเลขห้าท้ายๆนี่แสดงว่าเราจะ อิสระตอนบั้นปลายชีวิตคือว่าไม่มีกรอบไม่มีเขตไม่มีภาระไม่อะไรก็จะไปไปตามที่เราชอบเรารักเราอะไร
ไปไหนก็ไป
ไปขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นอะไรไปที่มันท้าทายท้าทายที่เราไม่กล้าไปตอนเป็นเด็กๆมันจะไปตอนวัยวัย
เข้าถ้
วัยวัยวัยชราวัยอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าบางคนจะไปแบบว่านั่งรถเข็นแล้วก็ให้คนพาไปเที่ยว
ไม่เอา
ไม่เอานะใช่ไหม
เอา
เราสามารถที่จะต้องเปลี่ยนมาเอ๊ะเราจะไปตอนไหนดีอะไรเนี่ยนะและอีกอันหนึ่งเลขหกเห็นไหม
ำนี่ไปแล้วนะเตรียมกันแล้วเนี่ยเนี่ยปีใหม่จะไปถ้ำภูเขาควาย
สองสี่หกใครมีเลขหกบั้นปลายชีวิตบ้าง
เมืองลาว
อ่าหนึ่งห้าหกก็รวมอยู่ด้วยนะเห็นไหม
ไปลาวแล้วเนี่ยปีหน้าไปที่ลาวแล้ว
สองสี่หก อ่าหนึ่งห้าหกอะไรเนี่ยนะเลขหกบั้นปลายชีวิตอ่ะอันนี้ก็บั้นปลายชีวิตเนี่ยอาชีพอะไรเราลองแนะนำดูดิจะไปถ้าสมมติไปเจอเด็กเจออะไรเรามีสองสี่หกหนึ่งห้าหกเลขหกอยู่ข้างหลังบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราแนะนำให้เขาไปเป็นอาชีพอะไร
ก็ถึงมาเรียนแพทย์แผนไทยไงอาจารย์
อ่าเนี่ยเห็นไหมต้องไปทางหมอทางพยาบาลทางดูแลคนรักษาคน
เกี่ยวกับมือ รักษาคนด้วยใจอาชีพเนี้ยรักษาคนด้วยใจ
ทำไมต้อง ต้องมาต้องมาเรียนสายนี้เพราะว่า
ของ
เอาอย่างนี้
เลขหกเห็นไหม
คนนะ
อย่างนี้แม่น้องก็เลขหกก็ต้อง
มันไม่มีอ่ะเขาไม่มีมามีนี่มาปฏิบัติแต่ว่า
โดนอยู่ดิเพราะมันเป็นฝั่งความคิดนะ
มันมัน
อ๋อไม่ค่ะอัน
แปลว่าแม่
มีมีของเก่ามาอยู่แล้วไม่แน่ปู่ย่าตายายทวดของเราเนี่ยมี
นี้บั้นปลายชีวิตแม่เขาพูดถึงบั้นปลายชีวิตแล้ว
อันนี้ของแม่
อ่า
มีอะไรเป็นหมอมาอยู่แล้วแต่เขาอาจจะถ่ายทอดเอาให้เราอ้าวเขาตายไปแล้ว
น้องมัน แม่น้องมันมีแต่เลขเก้า มีแต่เก้า
ทำบุญไงแม่น้องจะดีแล้วโชค
เราก็ไม่ยอมเรียน
แม่น้อง
ดีที่ได้ทำ
เราไม่ดื้อเรียนโหครูอ่าเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตามีหยุกมียามีอะไรวิธีดีๆเราไม่ยอมเรียนแต่พอท่านเสียไปปุ๊บโอ้
เอาหนูนั่งบิดตัวไม่ได้เลยหลังแข็ง
ตรงนี้ตอนนั้นกูเรียนวิชานี้ดีกว่าเนี่ยตอนนี้กูสบายละนี่
นี่ไงอาจารย์
นะเป็นไหม
บรรพบุรุษพ่อรักษาคน
เออ
แม่ดูดวง
เออ
เนี่ยก็
ไม่เอาดวงไม่เอาดูไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่มันมันไม่ได้อะไรสักอย่างเพราะตอนนั้นยังเด็กไง
ไม่ได้เลย อ่าอ่า
แต่ต้องก็ต้องกลับมาเรียนกับอาจารย์นี่ไง
นี่แหละนี่แหละเนี่ยแหละคือว่าบางทีเนี่ยเราไม่
เห็นไหม มันอยู่ในดีเอ็น เอ แล้วไง
เห็นเห็นเห็นอันเนี้ยบางทีมันจะเป็นคือว่าเหมือนกับว่ามันมันหนีไม่พ้นเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเราเรียนรหัสชีวิตเสร็จแล้วเราจะมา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 ดูตัวเองเราจะมาดู เราพยายามจะหนีหนีหนีอันนี้เราพยายามจะเบี่ยงเบี่ยงเราจะไม่ไปทางนี้
หนีอ่ะหนีไม่พ้น
สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรคลื่นอะไรสักอย่างเนี่ยเขาวางเขาวางอะไรนะคือว่าเขาวางทางเดินให้เราแบบนี้ละแต่เราชอบเอ๊ะมีทางนี้เราไปไปอ่ะเสร็จแล้ว
หนีไม่พ้น
มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละก็กลับมาใหม่แล้วก็มาเดินเดินอ่ะมีทางนี้ไปทางนี้อ่ะมันไม่ใช่ว่าจะมาหาทางเดินตัวเองได้นะโอ้โหนั่นน่ะบางคนน่ะห้าสิบหกสิบบางคนเจ็ดสิบอ๋อรู้อย่างนี้ทำไมเราไม่มาเรียนก่อนตั้งแต่ตั้งแต่แรกอะไรทำนองเนี้ยรู้สึกไหมรู้สึกบางทีไหม
ใช่ อ่ามาเรียนมาเรียนตอนห้าสิบกว่า
แล้วเราบันบันถึงอายุสี่สิบปุ๊บโอ้ตอนนั้นใครจะเอาสอนวิชาเราฝังเข็มแล้วใครจะสอนวิชาเรานวดเราทำไมเราเราไม่มาเรียนอะไรทำนองเนี้ยนี่นี่แหละเลขหกคือว่า มาเรียนละมาเรียนแพทย์แผนไทยมาเรียนสมัครนวดจากกระดูกมาเรียนนวดถนอมมาเรียนนวดโน่นนี่นี่แสดงว่ามาถูกทางละแล้วก็เหมือนกันใครที่มีเลขหกเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ย คือว่ามีแต่ทำประโยชน์เพื่อสังคมทำประโยชน์ให้คนอื่นคิดอันเนี้ยเราถ้าเราเปลี่ยนโลกได้นะอย่างกับอิสราเอลกับอาซาเฮ้ยมึงรบกันทำไมน่ะมึงฆ่ากันทำไมมึงน่าจะอ่าอ่านะซื้อของมาแบ่งแจกกันช่วยกันเลยสิเนี่ยคนคนเลขหกเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับแม่ชีอะไรนะเมื่อกี้นี้
เทซ่า
ทาเลซ่าหรือว่าแม่ชีหรือว่าอ่ามหาเหมือนกับแม่ชีสันทนีหรือว่าองค์ดาไลลามะเลยเขาพยายามให้แต่โลกเนี่ยมีแต่สันติภาพมีแต่คนรักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเลขหกเนี่ยมันจะทำมันเนี่ยเหมือนกันที่จะออกไปเนี่ยเป็นหมอเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยหกสิบไปเนี่ยเขามีวิชาความรู้เป็นเรื่องการแพทย์เรียนจบได้ใบอะไรมาหมดแล้วเขาจะไปเนี่ยขึ้นไปยอดดอยเนี่ยดอยปุยดอยโน่นดอยนี่ไปรักษาชาวบงชาวบ้านถ้าเป็นหมอก็หมอเกือกม้านะถ้าตอนนี้คือม้าไม่มีขี่แล้วก็เอาหมอรถนะใส่เตียงใส่รถไปไปรักษาตามหมู่บ้านตามรู้สึกวันความสุขความสุขที่ว่าเราได้ไปช่วยคนอื่นรักษาคนอื่นหายก็ช่างไม่หายก็ช่างบุญใครบุญมันหรือว่าอะไรก็มันขอได้ช่วย
สันสนีแม่ชีสันสนี
หายก็ช่างไม่หายก็ช่างใช่ค่ะ
คน อ่าก็ก็มันเป็นอย่างนั้นคนเขามันเป็นบาปเป็นบาปเป็นกรรมไงกับ
ก็จริง ใช่มันแล้วแต่บุญแต่กรรมตัว
กับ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 หมอเอกที่บอกว่าเนี่ยบางทีถีบตุ่มตุ่มเออมันหายเว้ย
ตุ่มตุ่มก็ยังหาย
มันหายนะเออที่จริงอาตมาเห็นแล้วหลักการเนี่ยได้อยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่ได้ไม่หายนะแต่อย่างว่าบางคนมันเป็นมันสิบปีไปหมอทุกที่แล้วไม่หาย
ไปแต่ได้ตุ้มตุ้มจะหายมันเป็นไปไม่ได้เนาะอาจารย์
อ่าแต่จะเอาทีเดียวหายแต่บางคนเนี่ยไม่แน่เขาไปยกอะไรกึบโอ้กระดูกมันลั่นเออแต่พอดีเขาที่เขาขยับมันเขาเขาถีบมันมันเขย่าไปจึ๊บอ่ามันไม่แน่มันเข้าที่ละเออมันเข้าล็อกพอดี
บอมันหายแล้วมันหายบ่หมดอ่ะป่อ เออมันเข้าล็อกพอดี อืม
มันนิดเดียวอย่างเงี้ยเออมันมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าพลังจงพลังจิตอะไรแต่หมายว่าอันนี้เอาไว้อีกที่หนึ่งนะแต่หลักการทฤษฎีเนี่ยแค่บางทีเรานวดนวดเขย่าเขย่ามันก็หายละอ่าใช่ไหมบางทีเราบีบแต่พอดีมันพอดีมันมันบังเอิญกระดูกมันอยู่อย่างเงี้ยนะเหมือนกับท่อนไม้หินอะไรมันมันนั่นเนี่ยมันไม่ลงล็อกใช่ไหมมันก็เขย่าเขย่าได้แต่พอเราถีบมันลงล็อกตุ๊บมันก็เขย่าไม่ได้มันก็ติดละมันก็ลงลงลงที่ของมันพอดีมันอาจจะเออก็ไม่เจ็บละมันอาจจะเป็นไปได้
ใช่ อ่า หาย ลมมันเปิดแล้วอ่ะ เออมันฟิต มันฟิต ก็เหมือนน้ำไหลอ่ะ
อ่า
เห็นไหม
อ่า
ท่อมันเป็นตันแล้วเราเขี่ยหินขึ้นมันก็ไหลละ
อ่า อ่าใช่แล้วก็ยกหินออกใช่ไหมน้ำมันก็ไหลไปแล้วอย่าให้น้ำหินมันมาขวางทางใช่ไหมเออนั่นมันไม่มีอะไร
ใช่ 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 ก็เนี่ยอันเดียวกันนั่นน่ะ
แต่ไอไอไอเขาเรียกว่าแผนปัจจุบันหรือว่าเนี่ยโอ้โหมันต้องมีหลักวิทยาศาสตร์นี่นะโอ้โหบางทีเนี่ย
ปวดหัว
ต้องหมดไปหลายล้านอ่ะหลายแสนเข้ากระเป๋าหมอหมดเลยแต่อะไรนะคนไข้นี่โอ้โหสงสารเหมือนกันนะแต่เราอย่าไปนินทาแผนปัจจุบันเยอะนะเดี๋ยวมันเสด็จมาตำหนักตัวตัวใครตัวมัน
ใช่
<laughs> โอเคอ่ะคุณหลินพอใจยัง
ขอบคุณค่ะ
พอนะโอเคอ่ะพักเบรกสักหน่อยหนึ่งอ่าเ
ไปเข้า
พักเบรก
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำห้องท่า
ก่อนลงเลขสี่
เราจะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจะดูทุกคนเลยอ่าหรือว่าอีกคนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวดูสักคนแล้วเราจะมาเปลี่ยนละครชีวิตอ่าอ่ะ
ต่อไปต้องเรียก เปลี่ยนแล้วก็ที่เรียก
ใครใครใครมีเลขสี่ก็เอามาเขียนขึ้นหน่อยอ่ะมีหลายคนอยู่นะโอเคเลย
ไปเลขสี่ จ
เลขสี่เลขสี่ไปเลย
เดี๋ยวพักเบรกพักเบรก พักเบรกพักเบรกเลขที่ไม่ออกมาเหมือน
อ่ะไปเลย
เลขสี่พี่ห่วงก็
กันน่ะ
ต่อไปต้องเป็น
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาก็
ต้องเรียก
ไป
จะจับดูให้
คุณหมอนะ
ขึ้นกระดาน
หมดนั่นแหละ
ไปบ้านได้แล้วค่ะ
เพราะว่าบั้น
คือน้องอยากเรียน
มาเรียนหลายวันละ
ปลาย
แบบอยากน้องอยากจะออกไปท่องเที่ยวแต่ออกไปท่องเที่ยวยังมีคุณค่าไง
มันเกินละสามวันละกลับบ้านได้ละ
ไปขึ้นกระดาน
อยากไปคุณค่าที่แบบไปนั่งจิบกาแฟอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือความคิดจริง
แต่
เอาชาไหมคะ
อ่ะพักเบรกพักเบรกอ่ะกินชากาแฟนะ
ของแม่น้องนี่ต้องเป็น ทำเพื่อคนอื่นเป็นมูลนิธิ
อ่า
ไปค่ะเลขสี่
อยู่
อ่าคนคนที่มา
ไปเขียนนะคะ
แต่แม่น้องจะได้ทำเป็นที่แบบ
มาหลังนี่ก็ขออภัยด้วยนะเพราะเราไม่ได้รีบายอีกสองวันเพราะว่า
เป็นชมรม
อาจารย์เดี๋ยวเราไปเติมน้ำหน่อยไหม
ก็ได้
อัน
เอา
คะ
นี้กาแฟเมื่อกี้จะมาดื่มไม่หมด
เอาแบบ คุณแม่ทั้งหลายเนาะ
นี่นะกาแฟยังเหลืออยู่
เพราะว่าเป็นแม่ยังไงให้ลูกมันเมานี่เนาะ
จะปิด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 อันนั้นให้ทำไม
เนาะ
ไหน
ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนต่อไป
เพราะว่าแม่หลายๆคนนะลูกมีนะมันแบบมันแบบใจ
จะเรียนเนี่ย
เนี่ย
มันแบบใจ